ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บัตรคนจนแจกเงินสดเดือนนี้กี่บาท เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมานะครับ ไปตามข่าวมาให้แล้ว สำหรับเงินสดในเดือนนี้นะครับ สตางค์ไปเช็คมาแล้วจะมีแค่หนึ่งกลุ่มเท่านั้นคือผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับ สองร้อย บาท เหมือนเดือนที่ผ่านๆมา แล้วก็จะเข้าในบัญชีเดิมเหมือนกันนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่ได้เป็นผู้พิการหรือว่าไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะไม่ได้รับเงินสดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่รายการเดียวเท่านั้นที่มีการแจกในส่วนของเดือนพฤศจิกายนในกรณีเงินสดนะ หากในอนาคตมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรก็จะไปตามข่าวแล้วก็มาอัปเดตให้เนาะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ